ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 21,500 กว่าท่านแล้วในเช็คไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญองค์บูรพาจารย์ องค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรซึ่งท่านได้เป็น ลำดับเรียกว่าลำดับรองจากองค์หลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่งก็ว่าได้ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานและธรรมยุตตนิกายนะครับ พระสายป่านะครับ องค์บุรพาจารย์ของประเทศไทยที่เป็นที่นับถือศรัทธาสักการะอย่างกว้างขวางทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ นี่คือเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นอุดมสมพรนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์กลางนะครับ เหรียญพิมพ์กลางที่ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ประทับนั่งขัดสมาธินะครับ ตรงกลางเหรียญแล้วมีลวดลายเป็นเหมือนกลีบดอกบัวคว่ำลงมานะครับ เรียงร้อยตามเหรียญแนวรีนะครับ รูปวงรีและด้านบนห่วงเปิด ลายไทยอยู่คู่หนึ่งนะครับ ที่สอดรับกับห่วงเปิด และตัวเกี่ยวห่วงนั้นมากับเหรียญนี้เดิมๆนะครับ เหรียญนี้เดิมๆนะครับ ท่านนั่งขัดสมาธิแล้วก็มีรอยยิ้มด้วยจะเรียกข้อความพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ และฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและ Subscribe นะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อในไลฟ์นี้ FC ที่เข้ามารับชมทีหลังฝากช่วยแชร์ไปเยอะๆ ให้งานพระเครื่องของช่องเราได้ขยายไปมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอบคุณมากๆ เดี๋ยวสักครู่ผมจะให้ชมด้านหลังเหรียญพร้อมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งด้านหลังเหรียญนั้นเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ องค์บุรพาจารย์ด้านกรรมฐาน และก็ธรรมยุตตนิกายอยู่แล้วเดี๋ยวชมพร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับเดี๋ยวให้ FC ชมด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญองค์บูรพาจารย์นะครับผมค่อยๆพลิกไปที่ตรงข้างเหรียญ พลิกด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญของพระสายกรรมฐานหรือธรรมยุตตนิกายนี้นะครับจะมีเอกลักษณ์คือเครื่องอัฐบริขารที่อยู่ด้านหลังนะครับนี่คือเครื่องอัฐบริขาร ในตัวเหรียญองค์หลวงพ่อนะครับชัดเจนมากมีบาทมีกฎนะครับมีกาน้ำ มีอาสนะของท่านที่ นะครับ วางเป็นที่รองของอัฐบริขารของท่านนะครับนี่คือพระสายกรรมยุทธธรรมยุตตนิกายสายป่าจะมีเครื่องอัฐบริขารโดยพระบาทนี้เป็นบาทกับกฎนี่เป็น หลักๆเลยนะครับที่ท่านใช้นะครับขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้และฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับฝาก FC ที่เข้ามารับชมได้แชร์ต่อด้วยนะครับ ผมขออนุญาตพลิกกลับไปชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมและขออนุญาตปิดการสตรีมในไลฟ์นี้นะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับ